นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะปะจักขะนะเมตินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะปะจักขะนะเมตินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะ ปจจาจักขนะเมตินะโม,ม,ม,นะมพุทธายะนามภะทะจะภะกัสสะปาจักขนะเมตินะโมพุทธายะนามภะทะจะภะกัสสะปาจักขนะเมติ นโมพุทธายะนมพระทาจะพระกัสสปะจัขะนัเมตินโมพุทธายะนมพระทาจะพระกัสสปะจัขะนัเมตินโมพุทธายะนมพระทัจะพระกัสส ปาจักะนะเมตินโมพุทธายะนมะพะทะจะภะกัสสะปจักะนัเมตินโมพุทธายะนมะพะทะจะภะกัสสะปาจักะนัเมตินโมพุทธายะ นา,าาาานามภะทะจะภะกัสสปะจะขะนะเมตินะโมพุทธายานาะนามภะทะจะภะกัสสปะจะขะนะเมตินะโมพุทธายะนามภะทะจะภะกัสสปะจะขะนะเมติ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะปะจักขะนะเมตินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะปะจักขะนะเมตินะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะ ปจักขะนะเมตินะโมพุทธายะนัมะพะทะจะพะกัสสะปาจักขนะเมตินะโมพุทธายะนัมะพะทะจะพะกัสสะปาจักขนะเมติ